วันนี้เรามีอาจารย์ตัวเล็กที่จะมาพูดถึงเรื่องที่ไม่เล็กให้เราฟังกันนะครับ
ทุกคนเนี่ยจะรู้จักอยู่แล้วนะคะคำว่าโลกร้อนเนี่ยตอนนี้เราไม่ใช้คำว่าโลกร้อนแล้วค่ะเขาเปลี่ยนเป็นโลกเดือดแล้วค่ะ คืออุณหภูมิมันสูงขึ้นกว่าที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาคาดการไว้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะของความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากขึ้น นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์ที่ ไม่น่าพิสมัยมากนักจากภาวะการเปลี่ยนแปลงอันนี้อยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ตุลาคมปีนี้ไปจนถึงอีกนับไปอีก3ปีเนี่ย ประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยก็จะเจอภาวะที่เราเรียกว่าซูเปอร์เอลนีโญ ก็คือว่าความรุนแรงของอากาศเนี่ยมันจะมากขึ้นไปอีกในแง่ของ ความร้อนนะอุณหภูมิมันจะเพิ่มสูงขึ้นมันทำให้ ถ้าฝนจะตกเนี่ยก็จะตกหนักขึ้น แล้วก็ตกเป็นหย่อมๆเนาะเป็นจุดๆแล้วก็ผลกระทบจากเรื่องของฝนตกเนี่ยเนื่องจากว่าความแรงมันมากขึ้นแต่ตกสั้นลงเนี่ยมันก็จะกระทบต่อสวนยางต่อต้นยาง อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ความแห้งแล้งมันก็จะมากขึ้นมันก็จะส่งผลต่อ คุณภาพของน้ำยางและก็สุขภาพของต้นยางด้วยพอหมดจากซูเปอร์เอลนีโญ3ปีแล้วเนี่ยมันจะกลับไปเป็น ลานิญาซึ่งมันก็จะกลายเป็นฝนตกหนักไปอีก นะฮะมันก็จะทำให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงหลายอย่างมากขึ้น นะคะภาวะแบบนี้มันส่งผลกระทบ ต่อทั้งโลกทุกคนนะคะรวมทั้งชาวสวนยางของเราด้วย ซูเปอร์เอลนีโญเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ย ก็คือจะส่งผลกระทบต่อภาคใต้กับภาคตะวันออก มากกว่าภาคอื่นๆนะคะเนื่องจากความแห้งแล้งมันจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าลมมรสุมตะวัน ตกเฉียงใต้มันจะลดกำลังลง ภาวะแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของคุณภาพน้ำยางต่อสุขภาพของต้นยางแล้วก็ต่อรายได้ต่อผลผลิตที่ได้จากสวนยางเพราะฉะนั้นภาวะแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีทางเลือกอื่นๆในเรื่องของ แหล่งรายได้เนี่ยก็จะลำบาก แล้วก็เราต้องคิดถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหารมากขึ้นด้วยเพราะว่า อาหารเนี่ยมันจะราคาแพงขึ้น เพราะฉะนั้นการทำสวนยางพาราแบบวนเกษตรมันจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความหลากหลายของพืชต่างๆในสวนยางของเราซึ่งมันจะช่วยเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร เราอาจจะพึ่งพาตลาดน้อยลงนะเรามีรายได้จากหลายแหล่งมากขึ้น แล้วเราก็คาดหมายว่าในเรื่องของคุณภาพของดินและความชื้นต่างๆในสวนยางเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่าการทำสวนยางวนเกษตรเนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ความสามารถของ ชุมชนและก็ครัวเรือนในการที่จะฟื้นตัวขึ้นมาจากผลกระทบของภัยพิบัติ หรือว่าอากาศที่มันแปรปรวน แล้วก็สามารถที่จะ ยืนหยัดขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะเดินไปข้างหน้า ท่ามกลางภาวะการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ไม่ใช่เฉพาะของภาวะโลกเดือดเท่านั้น แต่รวมถึงเรื่องของ รายได้ที่มันจะต้องถูกกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นประเด็นที่ จะขอเน้นไว้สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเปลี่ยนแปลงสวนยางนะคะ
พอรู้แบบนี้แล้ว ยิ่งชัดเจนเลยว่า สวนยางวนเกษตร คือทางรอด ไม่ใช่ทางเลือก ของพี่น้องชาวสวนยาง